ก็สวัสดีด้วยนะคะวันนี้มาพบกับผมไก่เล่นเกมนะฮะ ผมมาเล่นเกม eFootball นะฮะ วู้ ผมเพิ่งนึกขึ้นได้ อะ อามาเจอ แทงมาฮะ แทงต่อฮะแทงต่อเฮ้ย ส่งต่อไม่ได้ มันปิดเกินอ่ะ พูดว่าวแดกก็ส่งต่อเว้ย ว่าแล้ว แล้วอีกมันว่าแล้วไง แล้วว่าแล้วก็เข้าไง ไง คือผมมาเล่นระดับซูเปอร์สตาร์ครั้งแรกนะฮะ ไม่ใช่ครั้งแรกหรอก นานๆทีจะเล่นซูเปอร์สตาร์นะก็เลยอยากลองดูว่า ไหวซูเปอร์สตาร์ไหม ใครมันนะเอ็นโดมิลี่มาไงนะ โอ้ใช่โอลินกาผมโดนใบแดง ผมก็ว่าโอลินกาตัวเช่นเกมผมหายไปไหนอ่ะ โอลินกาที่ถือว่าเป็นตัวหลักผมนะ มันจ่ายบอลดีแล้วก็มัน มีความคมด้วย แบบรับมีดบ่อยนะ ไม่ไหวว่ะเยอะเกิน ใช่ นะฮะ เอ็นดอมบิลลี่ ปุ๊บฟุกไหมผมไม่ฟุกไม่ทัน ต้องฟุกแล้วต้องฟุกแล้วไม่ฟุกด้วย ฟุก ฟุก แม่งเขาเกี่ยวก่อน มันโดดยามใส่หน้าเขาแม่ง ไม่ได้อีก เอ้ยแล้วมันเก่งนะวะ ระดับซูเปอร์สตาร์เนี่ยคือยังไม่ legend เลยนะ โอ้ยจิ้มก็จิ้มไม่ถึง จิ้มก็จิ้มบ่ถือ มานอนกองกันตรงนี้ ยิงแม่งเลย ไม่เข้าอีกกูได้ท้อเลยไม่มีโอเดนการ์ดแม่ง เอ็นนอมเบลลี่ผมไม่กล้าเอามายิงอ่ะมันมีแต่แบบ รับดีหน่อยแล้วก็จ่ายบอลดีแล้วก็แย่งดี แต่ยิงมันต่ำไป เหม็นเลย อุดอุ้ยฟ้าต้องฟ้าแล้วไม่ฟ้าด้วยอ่าได้ ไม่ฟ้าเหรอ ทีนี้ให้ฟ้าไม่คุณนะครับ ว่าอะไรวะ ก็เล่นตามกฎไหม ก็เล่นเล่นได้ก็เล่นไง นี่อย่างกรรมการลูกอีสองมาตรฐาน ไม่ถึงอีกว่าละ มันไม่ได้ไอ้นมไม่เล่ไว้ลุมยิงไร ไปไปไป ตัดเข้ากลางแล้วยิงไม่เงย ติดติด แย่เท้า ไอ้รุ่นแย่ อุ้ยไม่ทันเถอะ ไม่ทันอีกพวกคุยนี่ฟูหมูฟวย ฟวยอัสโซฟวยโซเซส เจอกู พี่ไก่ เจอกู ยิงแม่งเลย อุ้ย โดนมือไหมจาน มันน่าจะโดนมืออยู่ รีบเกิน เฮ้ย โดนมือว่ะ มา อย่างน้อยก็โดนมือวะ อย่างน้อยก็โดนมือไอ้เหี้ยหมุงไม่ตรง อุตส่าห์ปรับขึ้นนูเยสมาหมุงนะเนี่ย หมุงออกไป คืออุตส่าห์มีโอกาสหมุงอะ แบบโล่งๆแบบโล่งๆเลย ปุ๊บ โนมาเล่กูวิ่งมาตั้งแต่ฝั่งตัวเองสลับกับสโค โยนไปแล้วครับลูกนี้สโคโอ้ย ทำไมมึงไม่ล็อกดิชายสั้นวะ หรือแม่งก็ล็อกโนเยก็ได้ ไปล็อกทำไมสโค ตัวก็ไม่ค่อยสูงมากหรอก มันจะโดนยิง จะแพ้แล้วเนี่ย จะแพ้แล้วเนี่ย ว้าว จะแพ้ไม่ได้ วิ่งไล่บอลฮะ นี่กูถอดกองหลังขึ้นมาเป็นกองกลางแล้วนะ วิ่งโคตรสูง มันไม่มีตัวรอซ้อนอะ ตัวทำเกมมันไม่มี จบครึ่งแรก1-1ฮะ มาดูกันว่าผมจะพลิกแพลงแตงโมได้ไหม พริกแกงพริกเกลือ โอ้เขาเปิดด้วย อุตส่าห์ผมเปิดนั่นน่ะมันยังโดนยิงเลย ฟุกไม่ฟุกอีก ฟุกเนี่ย หวีขึ้นไปสูงๆลงมาทำไมต่ำ สูง เขาต่อบอลอย่างเดียวเลยวะ เออสวยอย่างนี้ แล้วมึงให้ฟาวหาครับ แจ้ง สวย วิ่งแทงไปอีกที่นึง หนูเยสขึ้น ใครไม่รู้ ใครไม่รู้ไอ้ที่เดวี่กลับมา อุ้ยฉลับอีกโอ้ย อะไรมึงเนี่ยลูดิเกอร์อะไรมึงเล่นอะไรมึงเนี่ย เล่นอะไรมึงเนี่ย โดนยังไงยังไงกูว่ากูก็โดนเทมั้ง ยังดีที่จะเยียเซฟไปเอ้าไม่จับบอลล่ะเฮ้ยโอ้ทีม เหมือนแม่งเล่นระดับเก่งขึ้นแล้วทีมแม่งกากลงอ่ะ นั่นอย่าง บอทมันเก่งขึ้นหรือทีมกูกากลงวะเนี่ยดูดิแล้วกรรมการมันก็ รู้สึกท้อกรรมการแม่ง ลูก E2 มาตรฐาน ทำอะไรมึงเนี่ยมึงจะจับบอลเหรอเดวี่ อะไรมึง อะไรมึง โอ้ยกูจะให้เอ็นดอมเบลลี่อะไรมึงเนี่ยริชาร์ลิสันโอ้ ทีมแม่งโคตร ซื้อโค้ชอย่างแพง ทีมก็มีแต่ตัวดีๆแม่งทีมไม่โคตร เออชิบ เออจริง เออจริง โอนมา เออจริง จริง จริงโอ้ยเด็กยากูตัดบอลอะไรมึงเนี่ย ตัวเล่นมัวนะ อุ้ยแล้วมึงไม่ให้ไอ้ ลูดิโก้ ลูดิโก้เรียบร้อยนะตีเสมอ โอ้กว่าจะได้ ตั้งนาน โอเคผมลดจากอาการหัวร้อนเป็นหัวร้อนมากเป็นหัวร้อนปานกลางละ บอลมาเนี่ย ครับ โอ้ยโน โอ้ยโน วุ๊บ สอนขึ้นมาแล้วส่งแล้วโอ้ยแม่งน่าจะยิงเอง มันโดนประกบสองตัวผมกลัวมันยิงไม่คม มันยิงไม่คมกับทีนะ ยิงแม่งเลยโอ้ยเกือบเข้าไปแล้วกูเขาจะไม่ยังปัดได้หรอ กูเขาไม่ยังปัดไอ้ปัดออกไปได้ เมื่อกี้ยิงแรงนะ วิ่ง เอ้าวิ่งเลยบอลเฉย เก่งมากโอ้โห ไม่ขึ้นหรอกหลอดเต็มเลย เจนเจน เอาชนะสวยๆดิ จ่ายไปซ้ายไม่จ่ายสวยดังดักได้ อุ้ยเก่งมากตั้งแต่ตรงนี้แหละอุ้ยชนเสา เออพลิกเว้ย มา โอ้โหช็อตนี้ทะลุเฉย ฟุบ คือถ้าบอดมันโดนสักสองลูกนี่บอดมันเริ่มรวนแล้วแล้วเราก็จะเล่นได้อย่าง สบายใจ บายใจ โอ้ย กูทีมกูรวนเองกันอะ เฮ้ยใจเย็นดิ ลามอสน่าจะคุมไหวอยู่ ไม่ไหวอุ้ย เนี่ยเขาวิ่งมาสอดหม่ง โคตรดีเลย ช็อตเมื่อกี้ไม่เข้าได้ไม่รู้นะ โกก็ไม่ได้เซฟเลยเลย โอ้ย โอ้ย ไม่ปล่อยให้มันโยนหรอก ไม่ปล่อยให้โยน สวยริชาร์ลิสันมองไกล มองไกล อุ้ย แตะไป ไปโอ้ยมึงเล่นแรงเหรอวะ เล่นแรงโพด เล่นแรงโพด ล้ำหน้าอีก ดูทรงอย่างเงี้ยล้ำหน้าชัวร์ โอ้โหว่าละ ถึงหม่งเข้าเมื่อกี้ก็ไม่ได้ประตูนะ เพราะล้ำหน้า แต่น้อยก็ชนะแล้วครับทุกคนพลิกเฉย พลิกเพลงแตงโมอะ ตอนแรกผมว่าจะหยุดคลิปแล้วนะ เพราะว่าดูทรงน่าจะแพ้ แต่มันพลิกแพงแตงโมเฉย ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ โอ้ เกือบแพ้ครับ ถือว่าสูสีกับซุปเปอร์สตาร์อยู่นะ บ๊ายบาย